สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ภูมิการันตีเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ของดวงครึ่งปีหลัง สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนนะครับ ว่าจะมีเหตุการณ์ใดๆสำคัญเกิดขึ้นบ้าง คนที่เกิดในลัคนาราศีมีนเกิดช่วงระหว่าง สิบหก มีนาถึง สิบห้า เมษายนหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในราศีมีน ในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีเรื่องราวต่างๆ ทั้งดีและไม่ดีเกิดเรื่องอะไรบ้างเรามาวิเคราะห์กันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีมีน ตอนนี้ตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณนั่นก็คือดาวพฤหัสโคจรตกในเรือนชะตาที่ดีสำหรับตัวคุณ นั่นก็คือตกในเรือนของกัมมะ กัมมะแปลว่าเรื่องงาน เรื่องธุรกิจหรืออาชีพที่คุณทำอยู่ ฉะนั้นในช่วงตั้งแต่ครึ่งปีหลังเนี่ย ดูเหมือนว่าคุณจะต้องไฟและเอาความคิดเอาเวลาทั้งหมดเนี่ยไปโฟกัสในเรื่องของการทำงาน แต่บอกก่อนนะครับว่าคุณอาจจะต้องทำงานหลากหลายอย่าง ทำงานหลากหลายหน้าที่ ทำงานหลายจ็อบเลยทีเดียว บางคนดวงอาจจะทำงานหลายหน้าที่หลายจ็อบ แต่ว่ามีรายได้แค่ทางเดียว แค่จ็อบเดียว แต่บางคนอาจจะดวงดีหน่อย ก็ทำงานหลายจ็อบก็จริง ก็มีรายได้จากหลากหลายช่องทางตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณไปโฟกัสในเรื่องของการทำงาน แต่ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย คนที่เกิดในลัคนาราศีมีนเนี่ยเหนื่อยแน่นอน เพราะคุณต้องมีภารกิจในการทำโน่นทำนี่หลากหลายอย่าง หลากหลายหน้าที่เลยทีเดียว ดูเสมือนว่าคุณต้องเป็นช้างเท้าหน้าในครอบครัวซะด้วยซ้ำไป ก็ให้อดทนนิดนึงนะครับ เพราะว่ายังไงคนที่มีการมีงานทำเนี่ยถือว่าเป็นคนโชคดีในยุคนี้นะครับ ที่ยังมีรายได้จากการทำงานอยู่ ยังมีอาชีพที่ทำแล้วมีรายได้มีเงินมีทองเข้ามาอยู่ แต่บางคนอาจจะต้องตกงาน อาจจะต้องหางานใหม่ หรืออาจจะทำงานไม่ค่อยเป็นโลเป็นพาย เราก็ต้องมองให้กว้างๆ เราอาจจะอยู่ในจุดที่แย่ แต่ก็มีคนที่อยู่ในจุดที่แย่กว่าเรา ฉะนั้นถ้าเรามองเป็นแบบนี้เราก็จะมีกำลังใจในการที่จะต่อสู้หรือดิ้นรนในการใช้ชีวิตหรือในการที่จะมีลมหายใจที่จะต่อสู้ในวันหนึ่งข้างหน้า เพราะยังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนยังมีลมหายใจอยู่ โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จขอแค่แจ็คพอตหนึ่งครั้งในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในช่วงเวลาใดก็แล้วแต่ขอแค่แจ็คพอตครั้งเดียวนะครับ คุณก็อาจจะได้มีชีวิตที่สุขสบายอย่างแน่นอน แต่ถ้าตราบใดที่คุณยังไม่มีลมหายใจนะครับ แล้วก็ตัดสินใจที่จะทำร้ายตัวเอง คุณก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้เจอแจ็คพอตหรือรางวัลใหญ่ๆในชีวิตแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงิน ตำแหน่งการเงินตอนนี้ทับตัวคุณ แต่อย่างที่บอกนะครับ การทับตัวไม่ได้หมายความว่าเงินจะได้มาง่ายๆ แต่คุณต้องลงแรง ลงเวลาต้อง Active Action อย่างที่ผมบอกว่าคุณจะต้องเหนื่อยแน่นอน แต่จะต้องเหนื่อยกับเรื่องงาน แต่เรื่องเหนื่อยเรื่องงานแล้วแต่ผลตอบแทนรายได้ คุณอาจจะได้มาก บางคนอาจจะทำงานวันละแปดชั่วโมงได้ร้อยบาท แต่วันนี้คุณอาจจะต้องทำงานวันละสิบสองชั่วโมงมากกว่าสี่ชั่วโมง แต่คุณอาจจะได้วันละสองร้อยบาท นี่คือการเปรียบเทียบกัน ชั่วโมงของคุณเนี่ยอาจจะมากกว่าเขา แต่รายได้ของเขาเท่านี้เอง แต่ชั่วโมงคุณมากกว่าเขาเพิ่มสี่ชั่วโมง แต่รายได้คูณสองไป นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องเจอสำหรับชาวลัคนาราศีมีนแน่นอนนะครับ แต่ไม่ใช่หมายความว่าการที่คุณทำงานมันก็จะได้มาจากช่องทางเดียว แต่ผมจะบอกว่าคุณอาจจะมีช่องทางจากการเสี่ยงโชคก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะตำแหน่งของดาวโชคลาภนั่นก็คือตำแหน่งของดาวเสาร์มันไปอยู่ในเรือนกัมมะของคุณด้วย เรือนกัมมะแปลว่าคุณทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณเสี่ยง คุณเล่น คุณลอง คุณซื้อ โอกาสที่คุณจะมีโชคมีลาภจากสิ่งที่เขาเรียกว่าการเสี่ยงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้มาแน่นอน และที่สำคัญเลยตำแหน่งการเงินทับลัคนาของคุณด้วย ทับไปทับมาทับมาทับไปเนี่ยอย่างน้อยจนถึงปลายปีเลยทีเดียว ผมถือว่าในเรื่องการเงินของคุณไม่ซีเรียสเลย โอกาสที่จะได้เงินได้ทองมา แต่ต้องยอมรับว่าต้องเหนื่อยหน่อยนะ เหนื่อยกับการทำภารกิจเหนื่อยกับเรื่องงาน แต่ผลตอบแทนรายได้มีมากกว่าอย่างแน่นอน เอ่อส่วนในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนที่มีความรักหรือคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยให้ระวังในช่วงประมาณเดือนกันยา เพราะตำแหน่งดาวความรักของคุณเนี่ยมันตกเรือนชะตาที่เสีย มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ฉะนั้นการที่คุณมีคู่ช่วงเวลานั้นดาวความรักตกเรือนชะตาที่เสีย มันก็เลยมีโอกาสที่คุณกับคู่กับแฟน อาจจะมีปัญหาความไม่ลงรอยกันบ้าง ความขัดแย้งกันบ้าง เอ่อ มีเรื่องที่ไม่ค่อยจะเข้าอกเข้าใจกันบ้าง หรือมีเรื่องอื่นๆตามมา แต่ปัญหานี้มันเป็นปัญหาลิ้นกับฟัน เพราะว่าดาวที่เสียไม่ใช่เป็นดาวที่เสียหนัก หรือเสียแบบมากมายใหญ่โต มันก็แค่ทำให้คุณหงุดหงิด ทำให้คุณ เมีปัญหาความไม่ลงรอยในเรื่องของคำพูดมันก็เป็นแค่ช่วงพีเรียดช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเองถ้าคุณเอาหูไปนาเอาตาไปไล่แล้วปัญหาเรื่องความรักของคุณมันก็ไม่น่าจะมีเรื่องกังวลหรือเรื่องน่าวิตกแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าเป็นคนโสดล่ะในช่วงระยะเวลาดังกล่าวก็อาจจะมีความไม่เข้าอกเข้าใจกันถ้าคุณมีคนที่จีบอยู่คนที่คุยอยู่แต่ว่าในช่วงเวลานั้นเวลาต่างๆมันอาจจะไม่ลงล็อกหรืออาจจะพูดจาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็แล้วแต่แต่อาจจะจริตมันอาจจะไม่ค่อยเก็ตหรืออาจจะฟังไม่ค่อยเข้าใจมันก็อาจจะเกิดปัญหาอยู่บ้างแต่ถ้าคุณให้ปัญหาตรงนี้มันปัญหาเพียงแค่ขี้ผงเดี๋ยวปัญหาของคุณเนี่ยมันก็จะผ่านพ้นไปได้เองมันก็จะกลับกลายมาดีนะครับสำหรับคนโสดยังไงก็ให้ประคองความรักของคุณไปได้นะครับเพราะยังไงก็แล้วแต่ยังไม่มีดาวใหญ่หรือดาวเสียที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ของคุณเนี่ยต้องแตกต้องหย่าต้องแยกทางกันไปหรือเลิกกันไปยังไม่มีเหตุการณ์นั้นๆนะครับแต่ในช่วงนี้จะต้องกังวลหรือจะต้องซีเรียสในเรื่องของอะไรบ้างผมก็ดูว่า ในช่วงก่อนที่จะพ้นเดือนกันยายนชาวลัคนาราศีมีนจะมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับหรืออาจจะมีเรื่องของการที่คุณอาจจะขับรถขับลาอาจจะมีการเฉี่ยวชนหรืออาจจะมีการซ่อมแซมนะครับหรืออาจจะต้องทำใหม่ทาสีใหม่เปลี่ยนเครื่องใหม่เปลี่ยนอะไหล่ใหม่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ถ้าคุณย้ายบ้านจากบ้านหลังเดิมที่คุณมีอยู่คุณอาจจะไปอยู่บ้านหลังใหม่ที่มันใหญ่โตขึ้นที่มันกว้างขวางขึ้นที่มันสุขสบายมากยิ่งขึ้นก็ได้แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องบ้านเรื่องรถก็อาจจะเป็นเรื่องของญาติผู้ใหญ่โอกาสที่ญาติของคุณมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยมีโอกาสที่จะเจอเคราะห์มีโอกาสที่จะเข้าโรงพยาบาลก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับยังไงก็อยู่ยังอยู่ในช่วงไม่เกินเดือนกันยายนฉะนั้นเดือนนี้เดือนกรกฎาคมประมาณสองเดือนกว่ายังไงก็แล้วแต่ให้ระวังคนในเครือญาติอาจจะมีเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยเกิดขึ้นได้แต่ว่าไม่รุนแรงหรือหนักหนาสาหัสแต่ประการใดแต่สำหรับตัวของคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนในเรื่องเคราะห์ในเรื่องของเจ็บป่วยผมมองว่ามันไม่มีเหตุที่จะเกิดเรื่องหรือเกิดปัญหาร้ายแรงแต่อย่างใดนะครับก็ยังมีกำลังยังมีความแข็งแรงยังมีสุขภาพที่ดีที่จะต่อสู้ต่อไปในภายภาคหน้าฉะนั้นคลิปดวงครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีมีนก็น่าจะพอเป็นไกด์ไลน์ให้กับคนที่เกิดในราศีนี้ได้พิจารณาเอาไปเป็นบรรทัดฐานเอาไปเป็นความรู้อันไหนที่ดีก็รอนะครับอันไหนที่ไม่ดีก็ต้องเฝ้าระวังหรือคอยป้องกันไม่ให้ชีวิตของเราจะต้องเจอเรื่องร้ายๆหรือคนในครอบครัวคนในเครือญาติเจอเรื่องไม่ดีนะครับก็ขอเป็น คลิปตัวอย่างนำเสนอให้กับท่านที่เกิดในราศีมีน อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่ผิดพลาดข่าวอัปเดตสำคัญสำคัญที่ผมจะผลิตหรือทำออกมาในแต่ละช่วงในแต่ละวันนะครับ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วย แต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องชัดเจนนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้มีสุขภาพจิตที่ดีแข็งแรง และมีความสุขในทุกๆวัน และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไป โปรดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ